วิธีการล้างไฟล์ cache หรือไฟล์ขยะออกจากการดูเว็บไซต์ต่างๆ บนโทรศัพท์มือถือของเราช่วยแก้ปัญหาโทรศัพท์มือถือช้าอืดค้างได้สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้เข้าล้างยังไง เข้าล้างตรงไหนตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Samsung ให้เราแตะเข้าไปที่แอป Google Chrome ตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ให้เราแตะไปที่จุด สาม จุดขวามือบนสุดนะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่การตั้งค่าได้เลยนะคะ เข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วแตะไปที่การตั้งค่าเว็บไซต์นะคะ แตะเข้าไปค่ะ มายังหน้านี้แล้วนะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วแตะไปที่คำว่าข้อมูลที่จัดเก็บนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ เราก็จะเห็นเว็บไซต์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะตัวที่สำคัญนะคะ มาดูตรงท้ายตรงนี้นะคะ ระบบก็จะบอกปริมาณหน่วยความจำตรงนี้นะคะ ใช้งานไปนะคะ หนึ่งจุดหก เอ็ม บี ตรงนี้นะคะ สองร้อยแปดสิบแปด เค บี นะคะ ลดลงมาอีกก็ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เค บี ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราเคยเข้าไปดูนะคะ และประวัติข้อมูลต่างๆ ก็จะถูกจัดเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ก็จะอยู่ใน Google Chrome ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ขยะที่สะสมนะคะ ดังนั้นนะคะ เราสามารถที่จะเคลียร์ข้อมูลต่างๆ ตรงนี้ออกได้นะคะ ถ้าเราทำการเคลียร์ออกแล้วเราก็จะได้พื้นที่กลับคืนมาด้วยนะคะ ตามจำนวนด้านหลังตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ก็คือปริมาณไฟล์ที่เราสูญเสียไปภายในเครื่องของเรานะคะ จะถูกเก็บเอาไว้ที่ประวัติต่างๆใน Google Chrome ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเราควรนำออกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะนำออกนะคะ ให้เราทำการตรวจเช็คก่อนนะคะว่าเว็บไซต์เหล่านี้มันมีความสำคัญกับเราไหมนะคะ หรือว่าเราใช้งานอยู่หรือเปล่านะคะถ้าเราไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ก็สามารถลบออกทั้งหมดได้นะคะ ตัวอย่างนะคะ เว็บไซต์เหล่านี้ไม่ได้มีความสำคัญนะคะ แตะไปที่คำว่าลบข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ นั้นแตะไปที่คำว่าลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อทำการลบเสร็จนะคะ หน่วยความจำในตัวเครื่องของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ